สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เออวันนี้ไปอันร้านโทรศัพท์ ได้ความรู้ใหม่ค่ะ ก็เลยสิมาเว้าสู่ฟัง ตอนแรกเพราะว่าป้าเฮาไปหาอันเบิ่งเสื้อผ้าว่าซั่นว่าไปชีสตาเนาะ ซั่นได้ไปห้างอยู่ชีสตาขับรถไปแล้วก็ อัน ตอนแรกว่าสิไปธนาคารล่ะ ไปอัปเดตไอ้ Bank ไอ ดี เนาะวันนี้อยู่ชีสตาเซ็นเตอร์มันบ่มีธนาคาร อันก็เลย บ่ได้เฮ็ดเนาะวันนี้ก็เลยเราเลยแวะ ร้านโทรศัพท์ <coughs> ร้านที่เขาขายโทรศัพท์นะ อันเรานึกเรายังจำได้อยู่นะว่าหน้าจอโทรศัพท์ข้อยมันแตกเนาะ เราก็เลยเอาอันเอาโทรศัพท์เธอมาเบิ่งดูซั่นเธอเห็นเธอว่ามันแตกข้อยบอกเลาแต่โดนแล้วเดะ <coughs> อันนี้ก็เลยตอนแรกโอ้บ่อยากเฮ็ดดอก ถ้าเปลี่ยนเที่ยเดียวคือพู้นน่ะ ตอนอัน iPhone ยี่สิบมาพู้นน่ะจั่งสิเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เบิดเลยเอาเครื่องใหม่เลยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้เราก็เลยให้เขาเบิ่งให้ เขาก็เลยขอเบิ่งหน้าจอ หน้าจอข้อยมันแตกเดะ แตกแล้วมันร้าวไปเป็นร้าวไปขวางมุมนะ แล้วบัดนี้อัน <coughs> มันสิเป็นแข็งแข็ง เป็นคือจั่งอันแก้วหั้นนะ ซั้นเดะ เราเราย้านมันบาดหูเนาะซั้นเดะบัดนี้ พอเราสัมผัสแล้วมันสิเป็นแข็งแข็งอยู่ซี้นะ อันหม้องที่จุดมันแตกร้าวนะ บัดนี้อั่น เขาก็เลยอั่น ขอเบิ่งอะนะก็เลยอั่น แกะ ฝาครอบออก เพิ่นเลยว่าอั่น อั่น ขอแกะได้บ่ซั้นว่าก็เลย เพิ่นก็เลยง้างออกหม้องหน้าจอเลยเดะ หน้าจอเพิ่นเอามือแคะขึ้น เอามือแคะขึ้น ไอ้โตแตกน่ะบ่แม่นบ่แม่นหน้าจอโทรศัพท์ข้อยเดะ ไอ้โตครอบ <laughs> ไอ้โตที่เขาเคลือบไว้น่ะมันแตก แล้วมันเป็นพลาสติกแข็งๆเดะ เป็นคล้ายๆแก้วเลยเดะ ซั้นเดะบัดนี้เขาแค่งัดขึ้นมาเนี่ย บัดนี้เพิ่นว่าหน้าจอโทรศัพท์เจ้าบ่แตกดอก ไอ้โตไอ้โตป้องกันมันแตกว่าซั้นว่า <laughs> ตายแล้ว ดีนะเนี่ยที่ข้อยข้อยบ่ไปเฮ็ดอยู่เมืองไทย ข้อยบ่ไปเปลี่ยนเลย เพราะว่าข้อยเห็นผัวข้อยไปเฮ็ด รู้บ่เขาเอานำแกเจ็ดพันน่ะ แค่เปลี่ยนเปลี่ยนอันหน้าจอใหม่เนี่ย ก็แสดงว่า iPhone เนี่ย ตอนเราซื้อเนี่ย เขามีตัวป้องกันมาแล้ว แบบหนาเดะ หนาเติบเลยล่ะ แต่ว่าหั้นสิใสคือจั่งอัน คือจั่งอันแก้วนะ คือจั่งหน้าจอ ที่ที่เราเราบ่ทันได้มีแนวป้องกันซี้นะ นั่นล่ะ ก็แสดงว่าอัน เขาก็ ร้านร้านทางไทยเราน่ะ เวลาเราไปเปลี่ยนน่ะ เขาสิเอาเลยว่า อุ๊ยต้องต้องออเดอร์ กระจกใหม่จั่งซี้นะ เขาสิบอกจั่งซี้แล้วเขาสิเขาก็สิคิดเราเลยไปเลยว่าเจ็ดพัน เออ เขาเพราะเขาต้องออเดอร์ใหม่ แต่จริงๆแล้วมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง ไอ้ตัวป้องกันกระจกพู้นน่ะมันแตก เขาแค่เอาพลาสติกมาเคลือบให้เราซื่อๆ ไอ้จอโทรศัพท์แท้ๆบ่แตก แต่เขาเอาเราเจ็ดพันน่ะ ผัวข้อยซูนว่าซั้น <laughs> วันนี้ข่อยก็เลยคิดว่าข่อยสิบ่เฮ็ดเลยอยู่ในเมืองไทยนะข่อยก็เลยบ่เฮ็ดจักเที่ย มื้อนี้ผัวข่อยพาไปร้านอยู่อั่นชีสตา ไอ้โตแตกน่ะบ่แม่นอันนี้เฮาเป็นโตป้องกัน หน้าจอแตก รู้บ่เสียเท่าใด ร้อยสี่สิบห้าคน เขาเอานำนะ <laughs> ข่อยละป๊าดงึดหลาย ดีนะเนี่ยที่ที่ บ่คิดสิเปลี่ยนเลยอยู่ในไทยนะ ก็แสดงว่าเขาตั๋วเฮาถูกไหม เขาตั๋ว ว่าเขาต้องสั่งไอ้นี่ใหม่ จริง ๆ แล้วหน้าจอเฮาบ่แตกเลย เพราะคนเฮามันหากินจั่งซี้เนาะ คือดีที่สุดคือมาเฮ็ดอยู่พี้เอา <laughs> ข้อยมื้อนี้ข้อยไปมาแล้วข้อยงึดหลายข้อยว่าข้อยว่าเอ้ามันคือสิเสียแพงแท้อยู่บ้านเราก็แพงซี้นะก็บ่อยากเฮ็ดกะว่าเปลี่ยนรอเปลี่ยนเทื่อเดียวคือ iPhone ยี่สิบมาสิเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยซี้นะก็คือแตกก็ช่างหัวมันก็ใช้ไปซื่อๆซี้แหมคิดจั่งซั้นเดะ นั่นล่ะมื้อนี้เขาเฮ็ดให้ ไอ้เขาแค่งัดขึ้นมาซื่อ <laughs> งะง้างไอ้ตัวป้องกันกระจกน่ะ ป้องกันหน้าจอโทรศัพท์เราน่ะ อันนี้มันสิหนาเป็นพลาสติกแข็งคล้ายๆแก้ว หนาคือจั่งอั่น พลาสติกหนาๆเลยเดะ โอ๊ยข้อยเห็นเขางัดขึ้นมาแล้ว เอ้า เขานี่เขาว่าหน้าจอโทรศัพท์เจ้าบ่แตกดอก ไอ้ตัวป้องกันมันแตกว่าซั้น <laughs> ป๊าด โชคดีมากเลยอะ นั่นแหละ ตอนแรกข้อยคิดว่าป๊าดสิเสียเป็นพันพู้นแหล้ว ข้อยเห็นเขาอั่นตั้งราคาไว้อยู่เนาะซ่อมโทรศัพท์ซี้นะ มีแต่พันขึ้นแหมพันกว่าขึ้น พันคนขึ้นเนาะ ข้อยก็เสียดายเงินข้อยก็บ่อยากเฮ็ด สรุปแล้วได้เสียร้อยสี่สิบห้าคน <laughs> หน้าหน้าจอโทรศัพท์ข้อยบ่แตกบ่หยัง อ่านี่ล่ะเล่าสู่ฟัง เสียค่าโง่อยู่เมืองไทยเสียค่าโง่เด้อผัวข้อยก็เสียค่าโง่สูนจนว่าทืบโทรศัพท์แตกเบิด แล้วก็เสียเงินให้เขาซื่อๆโทรศัพท์โทรศัพท์เจ้าของก็ร้างซื่อๆจริงๆแล้วมันบ่น่าถึงเลยบ่น่าถึงเจ็ดพันเพราะว่า เพราะว่าเขาแค่เอาพลาสติกมาครอบให้เราซื่อ มันบ่แม่นหน้าจอโทรศัพท์เราแท้ๆแตก นี่แหละประสบการณ์ใหม่เรียนรู้ใหม่ <laughs> โชคดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ <laughs>